หยัง เร็ว เร็ว ทำไปยังนี่ ตั้งหุ่นบ่ พูนพี่น้อง ไงกุ๊บ ดีด ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บนำ วันนี้หนูรวยไหมวันนี้
รวย
รวยมากไหม
รวยมาก ปกติทำไมมันหมุน
ยอยูชัดหรือยัง
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะ
ยอยูชัดยัง
ยอยูชัดแล้ว แต่
งองูดังๆ
อย่าพูด ยอยู มันแบบกระดิ่ง ยอยูทำไมมันหมุน
ยอยู <laughs> แต่ดิ่งยอยูมาแต่ไส งองูชัดๆ ก่อน บายบาย FC ก่อน
อย่าพูดกระดิ่งยอ บ๊ายบาย
งองูก่อน
ยอยู
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
ตรงนี้แบบเป็นสี
สวัสดีค่ะก่อน ค่อยพูดกับย่า